ทันละไอ้เหี้ย ไม่หรือทันวะ พอมันตีวะ กูไม่มีสมัยอ่ะกูเลยไม่ไป
เออ ไม่ใจเย็นอย่าเพิ่งเฮียน
ไอ้เหี้ยกูลืมไปเลยกูพิมพ์ไม่ได้นี่ว่าอะ
Death you
กูเดินไปไก่กูลืมวางแถบยาวอ่อนจัดกู เป็นไรรู้ว่าช่วงนี้อยากเล่นชาโคมากเลยกูเป็นไรวะ
You will rot.
เอ๊ะมึงเวลามึงขับรถมึงต่อ Apple CarPlay วะ
คือ
I thank you for your service.
Apple CarPlay อะ
คือ
ที่มันแบบโทรศัพท์ต่อกับรถอะ
เชื่อมบลูทูธ ฟังเพลงเหรอหมายถึงฟังเพลงเหรอ
มันแบบว่ามันจะเอา จอโทรศัพท์มึงไปอยู่ในเครื่องแทน
มีเพื่อน
I go wherever souls are.
งงปะวะไม่งงหรอก
มีเพื่อนกูไม่มี
มี แล้วเราใช้แบตจะลมชาร์จไงไวเลส
ก็เป็นสายไงสายชาร์จปกติ
เออนั่นแหละมึงลองทำ Apple CarPlay นี้อยากรู้ว่ามันได้ไหม ทำไมกูมันทำไม่ได้วะ
คืออะไรกูยังไม่รู้เลยที่
พูดว่าไงดีว่า เหมือนมึงต่อโทรศัพท์เข้ากับ MacBook เนี้ย เปิดเพลงได้ รับสายได้เปิด GPS ได้อะไรเงี้ย
อ่าโอเค
กูต่อไม่เป็นหรือสายแม่งพังวะไอ้เหี้ยวันนี้กูแม่งโคตรลาวต่อ CarPlay ไม่เป็น แม่งหมดความน่าเชื่อถือเลยกู ไปเว้ย
ถ้าใครจะมาเชื่อถือเกี่ยวอะไรกับมึงอ๋อคือมึงจะทำช่องเหรอ
ไม่อะ ไม่
มึงแฟดแน่
โอ้เทลเฮียกูวางกล่องช้าไปว่ะ ถ้าเกิดกูวางกล่องก่อนใช่ไหม skill Q มันจะไม่ติด passive เว้ยแล้วมันจะตีเบากูก็เลยไม่ชอบวาง skill ก่อน
Water for the living, shovel for the dead. I must dig. We all.
ทำอะไรมันอะ
ทำไมก็
ใช่เหรอ
ได้คิวได้เนี่ยได้คิวได้เนี่ยได้คิวได้เนี่ยได้คิว เย็นแล้วมึง เย็นแล้วมึง
The damned resist
เบรก
เฮ้ยไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ยขอโทษว่ะไม่ได้มองแบบ
เบรกกูมีแฟลชอยู่ทำไมไม่มีแฟลชแล้ว
ทัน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 เหลือเลยมันตายแล้วมันไม่มีแฟด อย่าตายเว็บเว็บจะตายเว็บเว็บขอร้องขอร้องขอร้อง
โอ้
โอ้ไม่นะ
กูแฟลชไม่ทันขอโทษ
ได้อยู่
ไปเพื่อน
เอางี้มึงเก็บแฟดไว้เอาพีเก็บไป
All you need to die is so far so far
อ่าโนกินเดียว
อาโมจินเยลเลยวะ
โมจีนเยวไง มาทิเชอร์เยวอ่ะ ไม่เห็นกูไหมวะ น่าจะเห็น
You decay and do not know it.
ไม่เอาอันนี้เหรอ
เดี๋ยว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 ตีแค่นี้เดี๋ยวกูว่าจะเปิดแล้วแหละ ไม่กูว่าจะให้หกก่อนในการตีแค่นี้ก่อนในหกแล้ว
เปิดเลยเพราะกูเป็น Yorick
เปิดเลยไม่ถึง
Eulogy by you.
กูไม่สมัยแล้วกันเดี๋ยวกูไปสมัยมังกร
Yorick แม่งตีง่ายวะ
นี่มึงตีไปเดี๋ยวกูไปเอามังกร เอาหมดโลภโลภ
ดูดิ easy มากเลยอะ
For the waters.
เดี๋ยวกูเอาไปกูไปไปกูไปไปกูไป กูไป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  มันไม่เห็นเหรอว่ากูไล่มันอยู่อ่ะมันไม่เห็นเหรอวะมันไม่เห็นเหรอวะมันไม่เห็นเหรอวะ
น่าเด็กกูก็สงสัยเหมือนมึงเหมือนกัน
Flesh torn asunder, flesh.
มัน skill ใส่มึงอยู่เลยตอนกู skill มันจะตายอ่ะ ไม่เห็นเหรอวะ
All you need to die is so far like hell here.
This horde consumes all.
เฮียนละเฮียพีเจแม่งเฮียนจัด ช่วยด้วยเว็บ
ได้เวฟเลยเวฟอยู่บน
ไอ้เฮียมันรู้ได้ไงอ่ะโหกูเสียบลู รู้ได้ไงวะ
แม่งช่วยได้เวฟแต่เวฟอยู่บนไอ้เหี้ย
ลืมไปที่กูนึกว่ามึงเล่นกลาง
The Isles were once paradise. Now they're
เอ้ากูเป็นอะไรตายอ่ะ โอ้ยเว็บไปไหนวะ
ขอโทษแล้วกันนะที่กูไม่อยู่
The dead shall forgive.
ไอ้เหี้ยกูตายอย่างควายแถมเสียบูด้วยไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วกูเริ่มข้างแล้ว ตอนนี้งอกเริ่มห่างแล้ว
หางเริ่มงอกเพื่อน
อ้าว
I remember when I put them in the ground.
เดี๋ยวต่อไปนี้เวลากูจะด่าคนกูจะพยายามปิงมันแบบนี้
Return and fight.
ไม่ให้มันรู้ว่าใครเป็นคนปิง แล้วกูไป
จะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรแก๊งแต่บนวะนี่ร้อง
I shall perform your rites.
จัด เจเขาเล่นเป็นทีมไอ้ควายหมา
จะโลให้อ่ะ แฟดแล้วด้วย
เรียบร้อยโดนกล่อง ตายห่า ดูแพทไปโดนกล่อง <laughs> เหี้ยน่าสงสารจัด
So few bodies. What's one more grave?
ป้อมบนน่าจะแตก
กูเดินมาเพื่อตีรถถังโดยเฉพาะ
All things decay.
เออวะ ไม่ทันละไอ้เหี้ย ไม่หรือทันวะ พอมันตีวะ
I dig
กูไม่มีสมัยอ่ะกูเลยไม่ไป โฮ้ย
We all
เฮ้ยตีได้วะ
the same.
เหี้ยอีเวลีนจะทิ้งเพื่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูไปตีปู
<laughs> ได้
<laughs>
Ours is a fate
เฮ้ยมีตุ๊กแกด้วยวะ
death.
ตุ๊กแก พอจะนาทีเทาโบเทาเฮเทาสอจอ
อะไร
I must dig.
เดี๋ยวพอแบบเราขึ้น master ใช่ป่ะเฮ้ยเอ๊ะกับไอ้เมฆขึ้น master เลยเหรอเกินไป
จริงเลยเฮีย
ใครพูดว่าเฮียมีเล่นกับกูสองคน
Welcome back. You won't be here long.
กูไม่ไปหรอกลากอ่ะเลนลานนี้กูมีแค่เลนเดียว มีแค่กวาง
The bells toll.
อะไร
เยี่ย
The ruins of my eyes to smite you.
เอ้าลงไปเมื่อไหร่วะ อันสต็อปเบิล
เอ้า
แอมมาโปเชวิทโนเบลน
Another voice in the cacophony.
ถ้าถอกวาร์ปลงมาโดนกูเฮียโคตรกาก กอดไลน์แล้ววะเลนล่างเอ้ยกูเลนล่างเฮียกู
จิ
It is necessary.
ไม่ดูไม่ดูเลี้ยวหน้า
ทุบดิไหนทุบดิ
หายละ
แล้วกูขี่บูคาตี้กัน
เลี้ยวหน้าตาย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 โอ้โหไม่ตายวะ
ไป เงี้ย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 บับ
I will return. Material item.
ไม่มาเด้
อ้าวมังกรเหรอเท่าทีเท่าทีคิดอะไรพานไปหน่อย
An eternal ring.
ดีเลย มึงสั่งให้ลูกน้องมึงถอยออกมาดิ หรือมันสั่งไม่ได้ อ่าสั่งได้ด้วย
ได้เดินเดินมันออกมา
แล้วเมื่อไหร่มันจะออกมามันรออะไรวะ
อ๋อมีลูกน้องกูอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
เฮ้ย รอเฮียอะไรเนี่ยไม่มาสักที
น้องมันตีเลย
เอาเคสลินก่อนเลยไหมล่ะ เดี๋ยวกูเอาเคสลินก่อนเลยไป เรานี้มันติดตัวจริงแล้ววะ แต่ฆ่ากูอะเร็วไปเฮียอัญญาอ่อน
อ้าวเฮีย
กูเพวิทยูฟูดกูเพวิทยูฟูด เอา
ยอมแล้วมั้งเฮียฝั่งนู้น
น่ะยอมแล้ว
เรียบร้อย easy
easy no cap อ้าวพิมพ์ไม่ได้เป็นไรอ่ะ
พิมพ์ไม่ได้เป็นอะไร
กูก็จะใส่อย่างเดียวเลย
In my bro took off your mans. I heard that little top shot up. I got that much on my pants and my shirt, but I got my swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.